วิทยาศาสตร์ ดูฝั่งนู้น
ต้องทำให้ค้าขายดี
ตอนนี้ฝั่งนู้นพม่าเหรอพี่
ครับ
ท่านนายกฝอตรงนี้คืออะไรครับท่านนายกฝอครับตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้เป็น
ๆท่าเรือ
ฝั่งนู้นพม่า
อืม
แค่นี้เองเหรอพี่
ท่าเรือ ซึ่งเป็น
ที่ข้ามน้ำล่องแม่น้ำเหรอ
ทางออกสินค้าทางหนึ่งโดย
ใช่
ตัวนี้ควบคุมโดยศุลกากร ซึ่งจะเป็นท่าเรือที่สำคัญท่าหนึ่ง
อืม
จะเป็นเรื่องของน่าจะเป็นการส่งน้ำมัน แล้วก็มี ของเก่า มีสินค้า ก็น่าจะ
เริ่ม
ประจำที่หกขึ้นมาเลย
ดูรุ่นเนี่ยเริ่ม
นะ ตลอดแนวนี้
นี่แม่น้ำเมยเหรอครับ
เรือ
อันนี้มันเป็นน้ำเมย
เห็นว่าเขาเอาสินค้าลงเรือ
สินค้าลงเรือก็ข้ามไปฟากนู้น ฟากนู้นจะเป็นพม่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ของเมียนมาของเขตพิเศษเมียวดี จุดนี้น่าจะเป็นโกดังสินค้าของเขาโกดังสินค้าเดิม ซึ่งท่านี้จะเป็นท่า สำคัญท่าหนึ่ง โดยหลักก็จะส่งน้ำมันเยอะมาก วันหนึ่งก็หลายสิบคันรถในเมืองท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมนู้นท่าเก้า จะเห็นฝั่งนู้นมันจะมี
มีหลายมีกี่เที่ยวสิบ
ไม่ท่าเก้า
เขาเรียกเป็นท่าเหรอครับท่าหนึ่งท่าสองท่าสาม
อันนี้ อันนี้ชาติ10
อันนี้ไม่ใช่จุดข้ามแดนปกติใช่ไหมครับ
อันนี้ทั้งสินค้าข้ามแดนด้วยสินค้าผ่านแดนด้วยครับ
สินค้าผ่านแดนด้วย
ผ่านแดนด้วย
แล้วทำไมท่านนายกได้มาที่ตรงนี้ครับ
ก็อันนี้อาจจะเป็นท่าสำคัญที่ส่งสินค้าน้ำมันออกตรงท่านี้ นะแล้วก็ยังมีท่าเก้าท่า10ที่เป็นท่า
นะ
ผ่อนปลน
จุดผ่อนปลน
คนก็อยากจะ มาดูมาเที่ยวกันเป็น unseen ของแม่สอดเดี๋ยวจะมาดูท่าเก้า
สุกรเขาอยู่นี่
ท่าเก้านี่จะเป็นแต่ก่อนนี้จะมีจักรยาน มีรถเนี่ยรถเก่าจากญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็เป็นลานตากข้าวแล้วครับ
แล้วมันหายไปได้ไงครับ
หายเพราะว่าในระเบียบกฎหมายมัน
มันไม่เยอะเดียว
จริงๆก็ เขาสินค้าผ่านแดนใช่ไหมผ่านปั๊บต้องข้ามเลย นะข้ามเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าการไปกองสินค้าฝั่งนู้นมันก็มีปัญหาก็เลยมากองฝั่งนี้ เดี๋ยวนี้ก็เลยพอเสร็จปั๊บ
รับตรงนี้
พอ มีการทำ อะไร การบังคับโดยเข้มงวดก็ต้องย้ายสินค้าจากที่เคยอยู่ฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยทำให้ฝั่งนี้มันไม่มีของ
ทำสะพานแม่ก็จบแล้ว เอา
เงียบเลย
มีน้อยเงียบเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนท่าเก้านี่จะเป็นคน
ไม่ใช่ ไม่ได้
มันเป็น unseen นะครับมาดู
เพราะทำเหมือนกับสะพาน
เงียบ
จักรยาน
เนี่ย
ปี
มันของครึ่งหนึ่งอะ
ก็
ครึ่งหนึ่งของเราครึ่งของเขาเนี่ย
น่าจะ 7-8 ปีแล้วครับ
ร่องน้ำลึก
7-8 ปีแล้ว
หมายถึงว่าการคุยเจรจาระหว่างนู่นเนี่ย
เนี่ย
ผมลง
เขาไม่ทำกันมันเป็นร่อง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ดูเขตแม่สอดน่าจะอยู่คนละพื้นจะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากรู้อยากมาอยากต้องความต้องการ
ฝากด้วย เนี่ยเอาทีมงานของพรรคมาเพื่อมาดูว่าเอ๊ะจะมาปรับปรุงแก้ปัญหายังไงให้การค้าขายมันคล่องตัวขึ้นเนี่ยประมาณนี้แหละ เนี่ยก็เสียใหญ่ฮะเสียออส
อ๋อ
วันนี้เขา FC เพื่อไทยจริงๆ
ครับ
ยอมรับ
แล้วท่านี้เป็นท่าส่งออกเยอะมาก
ถ้าแรกดั้งเดิมแรกๆของแม่สอด
ครับ
คือนะ
อืม
ก็ดูหลังคา
<laughs>
เป็นสีแดงเลย
ขอบคุณมาก
ส่งเสริมให้การสะดวกรวดเร็วแล้วก็เรียบง่ายค่าใช้จ่ายต่ำ แล้วก็มีการฝึกอบรม เราก็คิดว่าเรื่องการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเข้ามาช่วยผลักดันส่งเสริม
ฝากไอ้ เวลา ถ้าเพื่ออะไร
สินค้ามันคาอยู่มันจะเรา6 โมงเช้าเย็นมันก็ต้องไปได้ทั้งคืนนะเนาะ
ก็
ฮะ
ไม่ทั้งคืนก็ได้ก็แค่ไอ้
จะ ไม่ใช่ ผ่อนปลนให้ไป
ให้มันจบ
ให้มันจบไอ้รถที่มันขนสินค้าเนี่ยให้มันลงให้หมดเสร็จแล้วก็ มันแม้ว่ามันจะเกินเวลาไปหน่อยก็อนุโลมหน่อย
กำลังต่อท่อเสร็จปั๊บเอาหกโมงปั๊บตัดเลย เขาก็เสียเวลาเขาอะรถจะมานอนนะจ๊ะหลายอย่าง
ต้องโอ้ยค่าใช้จ่ายคนเฝ้าอีก
เอาล่ะเพราะว่าเพื่อไทยก็
ถ้าผมเฝ้าธรรมศาสตร์ศิลปกรอยู่
อ่า
อันนี้
เนี่ย
นี่
พี่เข้าใจไหมครั้ง
เป็นวันเนี่ยใช่
แล้ว
ค่ารถเป็นวันแล้ว
รถเขา
เขาว่ามันมีการ
ต้องวิ่งเข้าไม่ได้ต้องรอของที่
ใช่
ก็มีการผ่อนปลนให้มัน
พิธีการก็ผ่านตรงนี้เลยใช่ไหม
แก้ ใช่
มันทุกท่าธรรมชาติทุกท่า
โอเค
เขาจะมี ศุลกากรอยู่นี่บัตรถูกต้องตามกฎหมายนะ
ใช่ถูก
เพียงแต่ว่าไปเข้มงวดเรื่องวัยและวันเวลาซึ่งมันไม่ใช่อ่ะเนี่ยประมาณนี้
ท่าธรรมชาติทุกท่าเหมือนกัน
เหมือนกันหมด
ครับ
เฮ้ยมันใช่ยังไงเวลาเขาปราศัยหรือเขาทำนโยบายเนี่ยมันต้องชัดขึ้น
ท่าไอ้กวงก็มีปัญหาเหมือนผมนั่นแหละเหมือนกันหมด
มันก็เลย เหมือนกันเลยคล้ายๆกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ท่าเดียว
ทุกท่าเลย
ทั้งหมด ตั้งแต่ ห้วยม่วงยันไปถึงนู่นอ่ะ มันมีปัญหาอย่างนี้เลย
เขาข้ามมากี่สิบปีแล้วตั้งแต่ลูกแต่หลานเขาอะตั้งแต่พ่อแม่เขา มันไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ยไม่มีอะไร
อันนั้นที่ฝั่งตรงข้ามนั่นคือเมียวดีคอมเพล็กซ์ยังเงียบซบเซาเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูจะดูทัก
ทำไทยได้
จะพาดูสอดชายแดนถ้าแก้ปัญหาดีนะรับรองการส่งออกอะไรต่างๆก็โอ้โหมันได้ประโยชน์กับประเทศไทยมาก
ที่ตรงนี้คืออะไรครับท่านนายกบอกครับ
จุดนี้เป็นท่าอันนี้ฝั่งไทยฝั่งนู้นก็จะเป็น เมดิคอมเพล็กซ์ซึ่งก็ เป็นในมุมของ Complex Entertainment นะซึ่งจะมีบ่อนคาสิโนแล้วก็มี ร้านอาหารมีดิวตี้ฟรีอยู่ตรงฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นของคนจีนนะ
ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่เลยนะเนี่ย
อาจจะมีการพัฒนาการสร้างแล้วก็ที่กำลังทำอยู่นี้จะเป็นที่พักเขา ตรงใกล้ๆริมแม่น้ำเมย ตรงนี้ก็ได้จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่ง จากนี้ไปเมลดีคอมเพล็กซ์ก็นี่จะเป็นของบริษัทจีนแล้วจะไปอีกที่หนึ่ง ทั้งหมดก็แนวชายแดนเนี่ย ผมว่าน่าจะมีอยู่สักเกือบ20เกือบ 20ไม่20 จุดที่มี
20 ท่า 20 จุด
20คาสิโน
ที่เมียวดีที่มีการ
เขาปิดชายแดนนี่เพราะอะไรพี่
บริหารจัดการแบบ Compact Entertainment นะ
ก็ โควิดมาก่อนที่แรกเนี่ย
ฝั่งไทยก็เป็นแค่ท่าเรือ
โควิดแล้วก็มา
แล้ว
ที่รับส่งของกันนะ
ก็เรื่องความไม่สงบของไอ้กะเหรี่ยง
ระหว่างฝั่งนู้น
ของนู้น
นี่ก็จะ
โอ้ยตอนก่อนปิดแม่งอพยพมาบานเลย
เยอะมาก เข้าออกให้สะดวก ทุกท่าเรือให้คนเข้าไปได้ของไปได้การกำกับดูแลหน่วยของหน่วยงานรัฐมันก็ต้องทำอยู่แล้วถูกไหม
จริงๆนักลงทุน ได้
ก็ทำอยู่แล้วแต่เขาเคยมาเคยไปเพราะว่าตรงนี้มันเป็นการค้าขายคนไปคนมา
ว่าไงกว้าง ไม่อยู่ไม่
เงิน สะพัดเรื่องเงินบ้างไม่ได้พันในฝั่งนู้นอย่างเดียว
ใช่ใช่
ถามว่าเปิดบ่องกระเซลได้ไหม เปิด
เที่ยวเฉยพี่เคทองไง
แล้วไปออกกฎหมายอีก
พี่เคทองก็อยู่ตรง
ไม่ให้เอาสินค้ามาจอดมาคาไว้ตรงท่าเรือข้ามฝั่งเลย
รถติดแล้ว โดนจำคุกว่าคดี
แต่ก่อนเนี่ยมัน
อะไรที่ยิง
จอดคาไว้เป็น
สมเด็จเจ้ายิงใส่อนุสาวรีย์จินดาไง
เมื่อกี่สิบปีแล้ว นี่
อืม
ไปออกกฎหมาย
เคทองอ่ะเคทอง
ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็มีความผิดอะไรประมาณนี้นะเจ้าที่ก็เต้นกันหมดแล้วครับ
ก็พอโดนนู่นโดนนี่ไงเขาเลย หาอะไรทำ
อืม
เดี๋ยวดูมันน่าขนาดไหนอ่ะโอเค
พอหมอไปฝากพาไปฝากเป็นลูกน้องพี่แขกหน่อย
เพราะฉะนั้นผมก็มา
พี่เย็นนี้ช่วงบ่ายแก่ๆหน่อย
บอก ว่าไปออกนี้ มันแล้วมันจะอยู่ยังไงยังไงค้าขายอ่ะ
เดี๋ยว แวะกินชาที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวร้านนี้กัน
เนี่ยเอาเลี้ยวซ้ายไป
หลงนา
เนี่ยดูเถอะ
นะพี่นะ
น่าสงสารเขาไหม เนี่ยดู เนี่ยพี่ดู
โอ้โห
มาแก่ๆเลย
จริงๆด้วย
นี่พี่ดู
ใช่ต้องแก่ๆเลยเดี๋ยวเขาเช็คซาวอะไร
ล้าง
8 ปีเขาบอกชิบหายมาเลย
เสร็จ
เขาบอกผมชิบหายขนาดประชาไอ้ขนาดไอ้กวงนะ บอกให้ผมแม่ง เจ๊งไปเลย
ใครมานะ
บอกว่ากูทำไงวะ เราไม่ใช่รัฐบาลเนาะเนี่ยดู
อ๋อปั้นเนี่ย
เนี่ยดู เนี่ยดูแต่ก่อนรถเต็มหมดใช่ไหม
ผมว่าผมเคยมาตรงเนี้ย
นี่เต็มหมดรถเก่ารถแก่เต็มหมด
เหมือนถ้าใครมาก็ต้องมาที่เนี้ยมาแม่สอดนะครับ
ถูกต้องครับ ดูจักรยานเนี่ยมันก็มัน พอมีปัญหาข้อกฎหมายมันก็จะมาวางกับด่านสกร
ได้เวลา เขาเล่นประมาณสองทุ่มกว่า
เขาก็ลำบากใจ
ใช่เจ๊งเจ๊งสนิทสิใส่หน้าเลย
ถูกไหม เจ๊งเลย
นี่ดูดิ
เขาถึงอยากเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะมันเจ๊งมึงปัญหาเนี่ยมันเจ๊ง คนบันไดคนบงก็โอ้ไป
อ๋อกวางนัดมาด้วยเหรอ มาถึงวันนี้เนี่ย
เจ๊งจริงๆโอ้เยอะมากพี่
เมื่อก่อนคนเยอะ
จากญี่ปุ่น
อืม
ที่มาข้ามจากไอ้แหลมฉบังมา
อืม
แล้วก็จากสินค้าจะมาจอดรอตรงนี้ ตั้งแต่ก่อนมาเต็มหมดเลย
ผ่านแดนเราเข้ามนุษย์
แล้วพอจะลงมีการบริหารจัดการใช้กฎหมายเข้มงวด ใช่ไหมเพราะโดยหลักแล้วถ้าตามกฎหมายจริงก็คือพอ เขาให้อยู่แค่ไม่กี่วันต้องผ่านข้ามเลย
อืม
แต่ตอนนี้แต่ก่อนนี้ก็เอาละเพื่อเป็นการเอารุ่มมารวยมันจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอาซีนเนี่ยก็กระดูรถเต็มหมด พอใช้กฎหมายเข้มงวดปั๊บมีการแก้ไขกฎหมายสินค้าห้ามจอดห้าม
ห้ามค้าง
ค้างตรงนี้ ก็ต้อง <laughs> ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วที่เกิดขึ้นก็คือ จากที่มันมีคนมาดูคึกคักจักรยานเอ่ยรถญี่ปุ่นรถเบนซ์รถ มันไม่มีใครจะมาดูแต่การท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆการซื้อขายก็มีปัญหาหมด ประมาณนี้ ก็ถาม ทางท่าก่อน ของท่าก้าวมา เจ๊งหมด คือเจ๊ง คือเจ๊งฮะ
นี่คือผิดพลาดเรื่องนี้การบริหารจัดการ
คือเจ๊งเลยครับชายแดนมันเป็นอย่างนี้ได้ไงเจ๊งหมด
Free zone นี่รถจากญี่ปุ่นมา
พี่ใจทานข้าวด้วยกัน
ได้
โอ้มีคลาวด้วยเว้ย
3 4 6 7 คนครับ
แต่เข้าเมืองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้ต้องส่งออกประเทศพม่าอย่างเดียวครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวไปวนดูสักรอบเนาะ
มีคลาวด้วย
รู้ ประมาณ 4,000 กว่าคัน 4-5 พันคัน
ยังออกไม่ได้
อันนี้ออกเลยควบคุมเจ้าที่สุพม่าอย่างเดียว
นะ
คือไว้ฝั่งนู้นเอาพาสปอร์ตมา
ต้องจดทะเบียนพม่านะ
จดทะเบียนพม่า
ไม่จดทะเบียนพม่า
แล้วก็ทำ
เราให้มานอนฝั่งไทยได้7 วันตอนนี้ตาม border card วนซ้ายไปดูนี่ เดี๋ยวดูเขาเปิดตู้จะได้เห็นเขาลงตู้ละประมาณ 4-5 คันนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ห้อยมาเลย
นี่เขาขับได้เนี่ย
ทุกคันวิ่งได้หมด น่าแจ๊
ได้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ วนเรื่อง
พวงมาลัยขวาป่ะ
ส่วนใหญ่